ขอให้พระองค์ทรงอวยพรชีวิตของท่านทั้งหลาย ก็เป็นคนสำคัญต่อพระพักตร์พระเจ้า สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLee กำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกปัญญาชน นักศึกษาไทยให้เปิดตาใจเชื่อพระเยซูและได้รับความรอดและเติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือเป้าหมายที่พระเยซูทรงเลือกสาวกสิบสองคน ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่สามข้อที่สิบสี่ สิบห้าพระองค์จึงทรงแต่งตั้งสิบสองคนไว้ให้อยู่กับพระองค์ เพื่อจะทรงใช้พวกเขาออกไปประกาศ และทรงให้มี สิทธิอำนาจขับผีออกได้ ในยุคของพระเยซู ในอิสราเอล มี พวก ผู้นำศาสนายิว พวกเขาต้องเป็น shepherd ผู้เลี้ยงแกะของประชาชนโดยสอนพระวจนะของพระเจ้า และ ช่วยพวกเขา ดำรงชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และอธิษฐานเผื่อ พวกลูกแกะทั้งหลายด้วยแต่ในสายพระเนตรของพระเยซูคริสต์ พวกเขานั้นไม่ใช่เป็นผู้เลี้ยงที่ดีและผู้นำที่ดีของศาสนายิวด้วยพวกเขาไม่ใช่ตัวเองไปตกนรก ก็พา ลูกแกะทั้งหลาย ไปตกนรกด้วยกัน พวกเขายุ่งเกี่ยวกับกิจการของพระเยซู แล้วก็แสดงไม่พอใจด้วยในบรรยากาศอย่างนี้พระเยซูตั้งใจที่จะ สร้างสาวกของพระเยซูก็เลยพระเยซูปีนภูเขาแล้วก็ อธิษฐานทางขึ้น แล้วก็เลือก สาวกสิบสองคน เมื่อพระเยซูสำเร็จ เขาประเสริฐ พวกเขาจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ โดยประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวกของพระเยซูด้วย พระวจนะของวันนี้ เรา สามารถที่จะเห็นเป้าหมายพระเยซูทรงเลือกสาวกสิบสองคนเป็นอย่างดี ประการแรกเพื่อพระเยซูอยู่กับพวกเขา ในปัจจุบันนี้เมื่อไปโรงเรียนครูหรืออาจารย์สอนหนังสือโดยออนไลน์ หรือแม้แต่ออฟไลน์ก็ตามก็อาทิตย์ละครั้ง หรือไม่กี่ชั่วโมง อาจารย์สอนหนังสือและนักเรียนก็เรียนหนังสือแป๊บเดียวแล้วก็กลับบ้านด้วย วิธีการสอนเช่นนี้ ก็สร้าง คนสมบูรณ์แบบ คือการศึกษา เพื่อให้เป็นคนสมบูรณ์พร้อมนั้น หาไม่ได้เลยนะครับแต่พระเยซูทรงสถิตอยู่กับพวกสาวก ทั้งสามปีครึ่ง ทำให้ พวกสาวก อยู่ใกล้กับพระเยซูและ สังเกตตัวพระเยซูทรงกระทำอะไรคิดอะไร ก็เลยพวกเขา สามารถที่จะ เรียนพระเยซูอย่างใกล้ชิด พวกเขา เรียน บุคลิกภาพของพระเยซู และ เรียนจิตใจของผู้เลี้ยงแกะ และเห็น การอธิษฐานของพระเยซูทุกวันทุกวันประการที่สองพระเยซูจะให้พวกเขาเป็น ผู้ประกาศข่าวประเสริฐเดี๋ยวพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ หลังจากนั้นเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระเยซูเสด็จกลับไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าและนั่งเบื้องขวาของพระเจ้าใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นหลังจากพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย ใครจะทำหน้าที่ที่ประกาศข่าวประเสริฐ ทั่วโลก ก็นี่แหละพวกสาวกจะประกาศข่าวประเสริฐจนถึง ปลายแผ่นดินโลกพวกสาวกเป็นพระเอกในเวทีประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เพราะว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พวกสาวกที่พระเจ้าทรงใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐ จนถึงพระเยซูเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง แสดงให้เห็นว่า พวกสาวกเป็น history maker ผู้ที่สามารถถูกพระองค์ทรงใช้ในการควบคุมประวัติศาสตร์ แสดงให้เห็นว่าพวกสาวกเป็น วี ไอ พี very important person ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ประการที่สามพระเยซูเลือก พวกสาวกเพื่อที่จะให้พวกเขาเป็นผู้ที่สามารถที่จะขับผีออกได้ ปกติ ผีมีพลังเหนือกว่ามนุษย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ถูกผีสิงก็ใช้พลังมหาศาลมากทำให้คนปกติก็ตกใจหมดเลยและกลัวหนีไปด้วยแต่สาวกของพระเยซูนั้นมีพลังเหนือกว่าผีเสียอีกอาเมนเพราะว่าพระเยซูประทานพลังทางจิตวิญญาณคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับพวกสาวกทั้งหลายในประเทศไทยนี้ก็มีงานของมารซาตานทำให้คนเป็นอาม่าก็กราบไหว้รูปเคารพและไปเที่ยวกลางคืนทำบาปลามกทำให้มนุษย์ก็อ่อนแอลงเนื่องจากงานของผีเป็นตกเป็นทาสของผีแล้วก็ในที่สุดตกนรกเสียแต่เนื่องจากสาวกของพระเยซูปรากฏขึ้นทำให้ผีร้ายต่างๆก็กลัวและกังวลใจด้วยเพราะว่าเมื่อไรก็ตามเห็นพวกสาวกผีต้องถูกไล่ออกไปอาเมนพวกสาวกของพระเยซูสามารถที่จะขับผีออกได้ด้วยพลังพระวิญญาณบริสุทธิ์อำนาจของพระนามของพระเยซูคริสต์และอำนาจของพระโลหิตของพระเยซูอาเมนพวกสาวกก็ทำให้ผู้ที่ตกเป็นทาสของมารซาตานและผีร้ายให้อิสระแสดงให้เห็นว่าผู้ที่สำคัญมากเพื่อที่จะทำให้คนเป็นอาม่าก็อิสระจากความบาปและผีร้ายด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่เลียนแบบพระเยซูเป็นอย่างดีในโลกนี้เป็นผู้ที่มีประโยชน์และทรงอิทธิพลที่ดีมากคือเหมือนกับความสว่างและเกลือนะครับพวกสาวกก็กลายเป็นผู้เลี้ยงที่ดีสำหรับผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจของความบาปและความตายท่านทั้งหลายอยากจะดำรงชีวิตเป็นสาวกของพระเยซูไหมครับสาวกของพระเยซูสร้างสาวกของพระเยซูต่อไปซึ่งผู้ที่เลียนแบบพระเยซูเป็นอย่างดีก็สามารถที่จะสร้างสาวกเรื่อยๆได้ก่อนอื่นท่านทั้งหลายที่กำลังฟังรายการนี้ก็เปิดใจยอมรับข่าวประเสริฐแล้วก็ตั้งใจที่จะกลายเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูถ้าอย่างนั้นชีวิตของท่านเป็น วี ไอ พี ต่อพระพักตร์พระเจ้าแน่นอนและเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลที่ดีกับคนทั้งหลายในโลกนี้และในยุคนี้ด้วยขอให้พระองค์ทรงอวยพรชีวิตของท่านทั้งหลายก็เป็นคนสำคัญต่อพระพักตร์พระเจ้า